สวัสดีครับ และขอต้อนรับผู้ฟังทุกท่านเข้าสู่ ไทม์ธรรม ธรรมะพอดแคสต์ ฟังสบายๆ ที่จะชวนทุกคนมาเกลาใจให้เรามีความสุขมากกว่าเมื่อวาน ในทุกวันนี้เมื่อโลกเปิดกว้างไร้ขีดจำกัด การเข้าถึงข้อมูลต่างๆ ก็ง่ายดายเพียงปลายนิ้ว แต่ท่ามกลางความสะดวกสบายนั้น ก็ยังมีคำถามหนึ่งที่ซ่อนเร้นอยู่ในใจใครหลายคน โดยเฉพาะกับคนหนุ่มสาวที่กำลังเติบโตและค้นหาตัวเอง นั่นคือคำถามที่ว่า การดูสื่อลามก การสำเร็จความใคร่ด้วยตัวเอง ในเมื่อมันไม่ได้เบียดเบียนใคร ไม่ได้ทำให้ใครเดือดร้อน แล้วมันผิดศีลไหม บาปหรือเปล่า และถ้ามันไม่ได้ผิด ไม่ได้บาป แล้วทำไมในใจลึกๆ ถึงรู้สึกไม่สบายใจ รู้สึกผิดบาป และบางครั้งก็รู้สึกรังเกียจตัวเอง ความรู้สึกนี้คืออะไรกันแน่ วันนี้เราจะมาหาคำตอบไปพร้อมกัน เรื่องราวของชายหนุ่มคนหนึ่งที่ชื่อเอ็ม ซึ่งกำลังเผชิญหน้ากับคำถามเหล่านี้อย่างหนักหน่วงในใจของเขา เอ็มใช้ชีวิตเหมือนคนวัย ยี่สิบ ปลายๆทั่วไป ทำงานหนัก ใช้ชีวิตสนุกสนาน แต่คำถามที่ไร้คำตอบเหล่านี้ยังคงวนเวียนในห้วงความคิดของเขา จนมันกลายเป็นปมที่ทำให้ชีวิตที่ดูเหมือนจะสมบูรณ์แบบของเขาเกิดรอยร้าวขึ้นอย่างช้าๆ และในวันหนึ่ง เมื่อปมนี้มันเริ่มใหญ่ขึ้น จนเอ็มไม่อาจจะทนแบกรับมันไว้ได้อีกต่อไป เขาจึงออกเดินทางเพื่อค้นหาคำตอบ เพื่อที่จะได้เข้าใจความรู้สึกที่ซ่อนอยู่ในใจของเขา เพื่อที่ชีวิตของเขาได้กลับมาเป็นปกติอีกครั้ง เรื่องราวทั้งหมดเริ่มต้นขึ้นในวันที่เขาได้ไปพบกับพระเถระรูปหนึ่ง พระอาจารย์ผู้มีใบหน้าเปี่ยมด้วยเมตตา สายตาที่มองมาที่เอ็มเต็มไปด้วยความเข้าใจอย่างลึกซึ้ง ราวกับว่าพระอาจารย์รู้อยู่แล้วว่าในใจของเอ็มนั้นมีอะไรซ่อนอยู่ เอ็มในเวลานั้นไม่กล้าที่จะเอ่ยปากถามในสิ่งที่เขาสงสัยออกมา เพราะมันเป็นเรื่องที่ละเอียดอ่อน และเขาไม่เคยกล้าที่จะคุยกับใครมาก่อน แต่พระอาจารย์ก็ไม่ได้เร่งเร้าให้เอ็มต้องพูด ท่านเพียงแต่นั่งอยู่อย่างสงบ ปล่อยให้บรรยากาศอันแสนสงบของวัดป่าโอบล้อมพวกเขาเอาไว้ จนในที่สุดเมื่อเอ็มพร้อม เขาก็เริ่มที่จะเล่าเรื่องราวความรู้สึกทั้งหมดในใจของเขาออกมา เอ็มเล่าว่าเขารู้สึกสับสน รู้สึกผิดในสิ่งที่เขาทำ ถึงแม้จะพยายามหาเหตุผลมาปลอบใจตัวเองว่ามันไม่ได้ผิด ไม่ได้ทำให้ใครเดือดร้อน แต่ความรู้สึกนั้นก็ไม่เคยหายไป มันกัดกินจิตใจของเขาอยู่ตลอดเวลา ยิ่งเมื่อเขาทำซ้ำๆ ความรู้สึกนั้นก็ยิ่งชัดเจนขึ้นเรื่อยๆ จนเขาเริ่มรู้สึกว่า บุญที่เคยทำมา ความดีที่เคยสะสมเอาไว้ มันดูไม่มีความหมายอีกต่อไป ราวกับว่ามันกำลังถูกทำลายไปอย่างช้าๆ เรื่องราวทั้งหมดนี้จึงนำพาเราไปสู่คำถามที่สำคัญยิ่ง คืออะไรคือความจริงของเรื่องนี้ และอะไรคือสิ่งที่ทำให้เอ็มรู้สึกเช่นนั้น สำหรับในตอนนี้เราจะมาเริ่มต้นกันที่คำถามแรกที่เอ็มสงสัย นั่นก็คือ การดูสื่อลามกและการช่วยตัวเอง มันเป็นเรื่องของกรรมทำใจหรือไม่ เพราะในเมื่อเขาไม่ได้ไปทำร้ายใคร ไม่ได้ไปขโมยของใคร ไม่ได้ไปผิดลูกผิดเมียใคร แล้วทำไมมันถึงต้องเป็นบาป ทำไมมันถึงต้องเป็นกรรม สิ่งที่พระอาจารย์ได้อธิบายให้เอ็มฟังในตอนแรกคือ การแบ่งประเภทของกรรม โดยท่านอธิบายว่า กรรมที่เราเข้าใจกันส่วนใหญ่ จะเป็นกรรมที่ส่งผลชัดเจนในทางโลก เช่น การทำร้ายผู้อื่น การพูดโกหก หรือการขโมยสิ่งของ ซึ่งสิ่งเหล่านี้สามารถเห็นผลได้อย่างชัดเจน แต่กรรมทางใจนั้นเป็นสิ่งที่ละเอียดอ่อนกว่ามาก เป็นสิ่งที่เราอาจจะมองไม่เห็นผลในทันที แต่จะค่อยๆส่งผลในระยะยาว พระอาจารย์เปรียบเทียบให้เอ็มฟังว่า จิตใจของเราก็เหมือนกับผืนผ้าขาวบริสุทธิ์ผืนหนึ่ง เมื่อเราทำกรรมทางกายหรือวาจาที่ไม่ดี ก็เหมือนกับเอาสีดำไปป้ายลงบนผ้าทำให้ผ้าเปื้อน ซึ่งเราสามารถเห็นรอยเปื้อนนั้นได้อย่างชัดเจน แต่เมื่อเราทำกรรมทางใจที่ไม่ดี เช่น การคิดอกุศล การเพ่งโทษ การมีความอยากในสิ่งที่ผิด มันก็เหมือนกับเอาฝุ่นผงเล็กๆ ไปโปรยลงบนผ้าผืนนั้น ทีละนิด ทีละหน่อย ทีละครั้ง เราอาจจะมองไม่เห็นฝุ่นผงนั้นในทันที แต่เมื่อมันสะสมไปนานๆ ผ้าผืนนั้นก็จะกลายเป็นสีเทา ไม่ขาวบริสุทธิ์เหมือนเดิมอีกต่อไป ในตอนที่หนึ่งนี้ เอ็มเริ่มที่จะเข้าใจแล้วว่า ความรู้สึกผิดที่เกิดขึ้นในใจของเขา มันไม่ได้มาจากไหนเลย มันมาจากฝุ่นผงที่เขาสร้างขึ้นมาเอง มันเป็นกรรมที่เกิดจากความคิด จากความอยากที่เขาปล่อยให้มันเติบโตในใจของเขา และถึงแม้ว่ามันจะไม่ได้ทำร้ายใคร แต่สิ่งแรกที่มันทำร้ายคือจิตใจของเขาเอง และนี่คือสิ่งที่ทำให้เขาเริ่มที่จะเข้าใจความรู้สึกที่เกิดขึ้นในตัวเขา มันทำให้เขามองเห็นแล้วว่า บางครั้งการเบียดเบียนที่ไม่ใช่แค่การทำร้ายผู้อื่น แต่ยังรวมถึงการเบียดเบียนจิตใจตัวเอง ก็เป็นสิ่งที่เราควรจะตระหนักรู้ เพราะสุดท้ายแล้ว การกระทำทุกอย่างที่เราทำ ไม่ว่าจะเป็นกรรมทางกาย วาจา หรือใจ ล้วนแล้วแต่ส่งผลกระทบต่อชีวิตของเรา ทั้งในปัจจุบันและอนาคต ในที่สุด เอ็มก็ได้คำตอบในคำถามที่ค้างคาใจมานาน เขารู้สึกเหมือนก้อนหินที่ทับอยู่ในใจกำลังจะถูกยกออกไป ความเข้าใจใหม่ที่ได้รับจากพระอาจารย์ทำให้เขามองเห็นแล้วว่า ความรู้สึกที่เขาเรียกว่า รู้สึกผิดนั้น แท้จริงแล้วมันคือสัญญาณจากจิตใจของเขาเอง ที่กำลังบอกเขาว่า สิ่งที่ทำนั้นกำลังทำร้ายเขาจากภายใน ถึงแม้ว่ามันจะไม่ได้ทำร้ายใครภายนอกเลยก็ตาม มันทำให้เขารู้สึกสงบลงเล็กน้อย และพร้อมที่จะเรียนรู้ต่อไป เพื่อที่จะได้นำชีวิตของเขากลับมาให้สดใสเหมือนเดิมอีกครั้ง
นอกจากนี้ การเสพติดความรู้สึกทางกายที่เกิดขึ้นจากสื่อเหล่านี้ ยังทำให้เราเกิดความสุขชนิดหนึ่ง ที่เรียกว่าความสุขที่ว่างเปล่า มันเป็นความสุขที่เกิดขึ้นเพียงชั่วคราว แต่ไม่ได้นำมาซึ่งความอิ่มเอมใจอย่างแท้จริง มันเหมือนกับการที่เรากำลังหิว แล้วเราก็กินขนมที่ไม่มีประโยชน์ มันอาจจะทำให้เราหายหิวได้ชั่วขณะ แต่สุดท้ายแล้ว ร่างกายของเราก็จะยังคงต้องการอาหารที่มีคุณค่าทางโภชนาการ จิตใจก็เช่นกัน มันต้องการความสุขที่แท้จริง ความสุขที่เกิดจากความสงบ ความสุขที่เกิดจากการแบ่งปัน ความสุขที่เกิดจากการได้ทำความดี แต่เมื่อเราเสพติดความสุขที่ว่างเปล่า เราก็จะเริ่มมองข้ามความสุขที่แท้จริง และสุดท้ายก็จะทำให้เราหลงทางไปจากความสุขที่ยั่งยืน นอกจากนี้ยังส่งผลกระทบถึงความสัมพันธ์ของเรากับผู้อื่นอีกด้วย เมื่อเราจมอยู่กับความสุขที่ว่างเปล่า เราก็เริ่มที่จะใช้เวลาอยู่กับตัวเองมากขึ้น ใช้เวลาอยู่กับหน้าจอมากขึ้น และใช้เวลากับคนที่เรารักน้อยลง ความสัมพันธ์ของเรากับคนรอบข้างก็จะเริ่มห่างเหิน และสุดท้ายก็จะทำให้เราต้องใช้ชีวิตอยู่อย่างโดดเดี่ยว ในโลกที่เต็มไปด้วยความเหงา และเมื่อนั้นเราก็จะเริ่มโทษตัวเอง ว่าทำไมเราถึงต้องมาอยู่ในจุดนี้ ทั้งๆที่ในตอนแรก เราก็เป็นเพียงแค่คนธรรมดาคนหนึ่งเท่านั้นเอง เอ็มได้ยินดังนั้นก็ถึงกับนิ่งอึ้ง เขาไม่เคยคิดมาก่อนเลยว่า สิ่งที่เขาทำอยู่จะส่งผลกระทบต่อชีวิตของเขาในหลายๆ ด้านขนาดนี้ เขาเริ่มมองเห็นแล้วว่า ความฟุ้งซ่านที่เกิดขึ้นในหัว อาการที่ไม่มีสมาธิจดจ่อกับสิ่งใดสิ่งหนึ่งได้นานๆ ความรู้สึกว่างเปล่าที่เกิดขึ้นในใจ มันไม่ใช่เรื่องบังเอิญ แต่มันเป็นผลที่ตามมาจากกระทำของเขาเอง มันทำให้เขารู้สึกอยากจะเปลี่ยนแปลงตัวเองให้ดีขึ้น เพื่อที่จะได้นำความสุขที่แท้จริง กลับคืนมาให้กับชีวิตของเขา
พระอาจารย์ยังคงนั่งอยู่อย่างสงบ ท่านรอให้เอ็มได้ซึมซับสิ่งที่ท่านได้อธิบายไปอย่างเต็มที่ก่อน แล้วจึงเริ่มที่จะอธิบายต่อไปถึงเรื่องของผลของกรรมที่เกิดจากการกระทำในทางธรรม ท่านได้อธิบายให้เอ็มฟังว่า ความอยากที่เกิดขึ้นในใจของคนเรา มันไม่ได้เป็นสิ่งที่แย่เสมอไป เพราะความอยากนั้นคือแรงผลักดันที่ทำให้เราอยากที่จะทำในสิ่งที่ดี แต่ความอยากที่มาจากอกุศล ความอยากที่มาพร้อมกับการเสพติด ความอยากนั้นเปรียบได้กับไฟ ไฟที่พร้อมจะเผาผลาญทุกอย่างที่อยู่รอบตัว รวมถึงอนาคตของเราด้วย พระอาจารย์อธิบายว่า การที่เราปล่อยให้ความอยากในสิ่งที่ผิดมาครอบงำจิตใจ ก็เหมือนกับเรากำลังเอาไฟเล็กๆ เข้ามาไว้ในบ้านของเรา ในตอนแรกเราอาจจะคิดว่ามันเป็นเพียงแค่ไฟเล็กๆ ไม่มีอันตราย แต่เมื่อเราปล่อยให้มันเติบโตขึ้นเรื่อยๆ มันก็จะเริ่มเผาผลาญทุกอย่างที่อยู่รอบตัว มันจะเริ่มทำลายบุญที่เราเคยทำมา ทำลายความดีที่เราเคยสะสมไว้ และสุดท้ายก็จะทำลายอนาคตของเรา ท่านเปรียบเทียบให้เอ็มฟังว่า ในทางธรรม บุญเปรียบได้กับเชื้อเพลิง ที่ทำให้ชีวิตของเราเจริญรุ่งเรือง เมื่อเราทำความดี เราก็เหมือนกับการเติมเชื้อเพลิงเข้าไปในชีวิตของเรา แต่เมื่อเราปล่อยให้ไฟแห่งอกุศล เผาผลาญจิตใจของเรา ไฟนั้นก็จะเริ่มเผาผลาญเชื้อเพลิงของเราไปอย่างช้าๆ ทำให้ชีวิตของเราเริ่มที่จะมอดไหม้ลงอย่างช้าๆ และในที่สุดก็จะเหลือเพียงแต่เถ้าธุลี ในทางโลก ผลของการกระทำของเราอาจจะไม่ได้ชัดเจนในทันที แต่ในทางธรรมแล้ว ผลของกรรมนั้นจะเริ่มส่งผลต่อชีวิตของเรา ตั้งแต่ในวินาทีแรกที่จิตใจของเราเกิดความคิดอกุศลขึ้นมาแล้ว มันจะเริ่มกัดกินจิตใจของเราอย่างช้าๆ และสุดท้ายก็จะทำให้เราต้องชดใช้ในสิ่งที่เราได้ทำไป ทั้งในชาตินี้และชาติหน้า เอ็มได้ฟังดังนั้นก็ถึงกับตัวชาวาบ เขาไม่เคยคิดเลยว่าสิ่งที่เขาทำอยู่จะส่งผลกระทบต่ออนาคตของเขาในชาติหน้าได้ สิ่งที่พระอาจารย์อธิบายไปในตอนนี้ทำให้เขารู้สึกกลัว แต่ในความกลัวนั้นก็ยังมีความเข้าใจที่กำลังจะเบ่งบานในใจ ความเข้าใจที่ว่าการปล่อยให้ความอยากในสิ่งที่ผิดเติบโตในใจ มันเป็นเหมือนกับการจุดไฟเผาผลาญอนาคตของตัวเอง มันทำให้เขารู้สึกอยากจะดับไฟนี้ให้ได้ในทันที เขาก็เริ่มที่จะสงสัยว่า แล้วเขาจะต้องทำอย่างไร เพื่อที่จะได้ให้อภัยตัวเองได้อย่างแท้จริง และเพื่อที่จะได้ไม่กลับไปทำในสิ่งที่ผิดอีก พระอาจารย์มองเอ็มด้วยสายตาที่เต็มไปด้วยความเมตตา แล้วจึงเริ่มที่จะอธิบายให้ฟังถึงเรื่องของแนวทางการปฏิบัติ ที่จะช่วยให้เอ็มสามารถดับความอยากที่อยู่ในจิตใจของเขาได้ พระอาจารย์อธิบายว่า การปฏิบัติธรรมนั้นไม่ใช่เรื่องยากอย่างที่หลายคนเข้าใจ แต่เป็นการที่เราฝึกที่จะมีสติอยู่กับปัจจุบัน ฝึกที่จะมองเห็นความคิดที่เกิดขึ้นในจิตใจของเรา โดยที่ไม่มีการตัดสิน ไม่มีการเพ่งโทษ ท่านเปรียบเทียบให้เอ็มฟังว่า จิตใจของเราก็เหมือนกับท้องฟ้า ความคิดของเราก็เหมือนกับเมฆที่ลอยผ่านไปมา เมฆบางก้อนอาจจะเป็นเมฆดำที่น่ากลัว แต่เมื่อเรามองดูมันด้วยความสงบ เราก็จะเห็นว่ามันเป็นเพียงแค่เมฆที่เมื่อมันลอยผ่านไปแล้ว ท้องฟ้าก็จะกลับมาสดใสเหมือนเดิม ความคิดของเราก็เช่นกัน มันเป็นเพียงแค่สิ่งที่เราคิดขึ้นมา แต่เมื่อเรามีสติอยู่กับมัน เราก็สามารถที่จะปล่อยให้มันลอยผ่านไปได้ โดยที่เราไม่ต้องยึดติดกับมัน การที่เราปล่อยให้ความคิดลอยผ่านไป ก็เหมือนกับการที่เราปล่อยให้เมฆลอยผ่านไป ซึ่งในที่สุดแล้วจิตใจของเราก็จะกลับมาสดใสเหมือนเดิม นอกจากนี้แล้ว พระอาจารย์ยังได้ให้คำแนะนำที่สำคัญอีกอย่างหนึ่ง นั่นก็คือ การที่เราฝึกที่จะมีสติอยู่กับปัจจุบัน ไม่ว่าจะเป็นในขณะที่เรากำลังเดิน กำลังกินข้าว หรือในขณะที่เรากำลังทำงาน เราควรจะมีสติอยู่กับสิ่งที่เรากำลังทำ เพื่อที่จะได้ไม่ต้องปล่อยให้จิตใจของเราไปคิดถึงเรื่องของอดีตที่ผิดพลาด หรือไปคิดถึงเรื่องของอนาคตที่ไม่แน่นอน การที่เรามีสติอยู่กับปัจจุบัน จะช่วยให้เราสามารถหยุดความอยากที่อยู่ในจิตใจได้ และเมื่อเราหยุดความอยากได้แล้ว เราก็จะสามารถที่จะแก้ไขในสิ่งที่ผิดพลาดที่ผ่านมาได้ และในที่สุดเราก็จะสามารถที่จะนำชีวิตของเรากลับมาให้สดใสเหมือนเดิมอีกครั้ง ในที่สุด เอ็มก็ได้คำตอบในสิ่งที่เขาตามหา ความรู้สึกที่เคยหนักอึ้งในใจ ตอนนี้มันเบาบางลงไปแล้ว เขาเริ่มที่จะเข้าใจแล้วว่า การให้อภัยตัวเองไม่ได้แปลว่า เขามีสิทธิ์ที่จะทำผิดอีก แต่เป็นการที่เราต้องเรียนรู้ที่จะอยู่กับมันให้ได้ และยอมรับในสิ่งที่เกิดขึ้น เพื่อที่จะได้ไม่กลับไปทำในสิ่งที่ผิดอีก พระอาจารย์มองเอ็มด้วยสายตาที่เต็มไปด้วยความเมตตา แล้วจึงเริ่มที่จะอธิบายให้ฟัง ถึงเรื่องของแนวทางการปฏิบัติ ที่จะช่วยให้เอ็มสามารถดับความอยากที่อยู่ในจิตใจของเขาได้ พระอาจารย์อธิบายว่า การปฏิบัติธรรมนั้นไม่ใช่เรื่องยากอย่างที่หลายคนเข้าใจ แต่เป็นการที่เราฝึกที่จะมีสติอยู่กับปัจจุบัน ฝึกที่จะมองเห็นความคิดที่เกิดขึ้นในจิตใจของเรา โดยที่ไม่มีการตัดสิน ไม่มีการเพ่งโทษ ท่านเปรียบเทียบให้เอ็มฟังว่า จิตใจของเราก็เหมือนกับท้องฟ้า ความคิดของเราก็เหมือนกับเมฆที่ลอยผ่านไปมา
เมฆบางก้อนอาจจะเป็นเมฆดำที่น่ากลัว แต่เมื่อเรามองดูมันด้วยความสงบ เราก็จะเห็นว่ามันเป็นเพียงแค่เมฆที่เมื่อมันลอยผ่านไปแล้ว ท้องฟ้าก็จะกลับมาสดใสเหมือนเดิม ความคิดของเราก็เช่นกัน มันเป็นเพียงแค่สิ่งที่เราคิดขึ้นมา แต่เมื่อเรามีสติอยู่กับมัน เราก็สามารถที่จะปล่อยให้มันลอยผ่านไปได้ โดยที่เราไม่ต้องยึดติดกับมัน การที่เราปล่อยให้ความคิดลอยผ่านไป ก็เหมือนกับการที่เราปล่อยให้เมฆลอยผ่านไป ซึ่งในที่สุดแล้ว จิตใจของเราก็จะกลับมาสดใสเหมือนเดิม นอกจากนี้แล้ว พระอาจารย์ยังได้ให้คำแนะนำที่สำคัญอีกอย่างหนึ่ง นั่นก็คือ การที่เราฝึกที่จะมีสติอยู่กับปัจจุบัน ไม่ว่าจะเป็นในขณะที่เรากำลังเดิน กำลังกินข้าว หรือในขณะที่เรากำลังทำงาน เราควรจะมีสติอยู่กับสิ่งที่เรากำลังทำ เพื่อที่จะได้ไม่ต้องปล่อยให้จิตใจของเราไปคิดถึงเรื่องของอดีตที่ผิดพลาด หรือไปคิดถึงเรื่องของอนาคตที่ไม่แน่นอน การที่เรามีสติอยู่กับปัจจุบัน จะช่วยให้เราสามารถหยุดความอยากที่อยู่ในจิตใจได้ และเมื่อเราหยุดความอยากได้แล้ว เราก็จะสามารถที่จะแก้ไขในสิ่งที่ผิดพลาดที่ผ่านมาได้ และในที่สุดเราก็จะสามารถจะนำชีวิตของเรากลับมาให้สดใสเหมือนเดิมอีกครั้ง
เอ็มได้ยินดังนั้นก็ถึงกับรู้สึกโล่งใจอย่างบอกไม่ถูก เขาไม่เคยคิดเลยว่าการปฏิบัติธรรมนั้นจะง่ายดายขนาดนี้ เขาคิดว่ามันเป็นสิ่งที่ยาก เป็นสิ่งที่ต้องใช้ความพยายามอย่างมาก แต่สิ่งที่พระอาจารย์อธิบายให้ฟัง มันเป็นสิ่งที่เขาคิดว่าเขาสามารถทำได้ และเขาก็รู้สึกว่าการมีสติอยู่กับปัจจุบัน น่าจะเป็นหนทางเดียวที่จะช่วยให้เขาได้กลับไปมีชีวิตที่สดใสเหมือนเดิมอีกครั้ง และเมื่อเอ็มได้ยินดังนั้น เขาก็เริ่มที่จะปฏิบัติทันที เขาเริ่มที่จะมีสติอยู่กับทุกๆการกระทำในชีวิตของเขา เขาเริ่มที่จะมองดูความคิดที่เกิดขึ้นในหัวของเขา แล้วก็ปล่อยให้มันลอยผ่านไป และเมื่อเขาทำเช่นนั้น เขาก็เริ่มที่จะเห็นความเปลี่ยนแปลงที่เกิดขึ้นกับชีวิตของเขา ในตอนแรก เขาอาจจะรู้สึกว่ามันเป็นสิ่งที่ยาก เพราะความคิดที่มาจากความอยากนั้น มันยังคงวนเวียนในห้วงความคิดของเขา แต่เมื่อเขาทำไปเรื่อยๆ เขาก็เริ่มที่จะเห็นแล้วว่า มันไม่ได้เป็นเรื่องยากอย่างที่เขาคิด เขาสามารถที่จะมีสติอยู่กับทุกๆการกระทำของเขาได้ดีขึ้น เขาสามารถที่จะทำงานได้อย่างมีประสิทธิภาพมากขึ้น และที่สำคัญที่สุดคือ ความรู้สึกผิดที่เคยอยู่ในใจของเขา มันก็เริ่มที่จะเบาบางลงไปแล้ว เขาเริ่มที่จะเข้าใจแล้วว่า ความรู้สึกผิดนั้น มันเป็นเพียงแค่สิ่งที่เขาคิดขึ้นมาเอง และเมื่อเขาไม่ยึดติดกับมัน มันก็ไม่สามารถที่จะทำร้ายเขาได้อีกต่อไป พระอาจารย์มองเอ็มด้วยสายตาที่เต็มไปด้วยความภาคภูมิใจ แล้วจึงเริ่มที่จะอธิบายต่อว่า เมื่อเราสามารถเอาชนะความอยากที่อยู่ในจิตใจได้แล้ว เราก็จะได้พบกับปรากฏการณ์ที่สำคัญที่สุดในชีวิต นั่นคือการเปลี่ยนแปลงที่เกิดขึ้นกับชีวิตของเรา มันเป็นเหมือนกับการที่เราได้เริ่มต้นชีวิตใหม่ เราจะเริ่มที่จะเห็นความสวยงามในทุกๆสิ่งที่เราทำ ไม่ว่าจะเป็นการกินข้าว การเดิน หรือการทำงาน เราจะเริ่มที่จะมีความสุขกับสิ่งที่เรากำลังทำอยู่ เพราะจิตใจของเราไม่ได้ถูกรบกวนด้วยความอยากอีกต่อไป และเมื่อจิตใจของเราปลอดโปร่งแล้ว บุญเก่าที่เราเคยทำไว้ ก็จะสามารถส่งผลได้อย่างเต็มที่ และเราก็จะสามารถสร้างบุญใหม่ๆต่อไปได้ นอกจากนี้แล้ว เรายังจะได้พบกับความสุขที่แท้จริง ความสุขที่เกิดจากความสงบ ความสุขที่เกิดจากการได้ทำความดี ความสุขที่เกิดจากการแบ่งปัน ซึ่งความสุขเหล่านี้เป็นความสุขที่ยั่งยืน และจะอยู่กับเราไปตลอดกาล เอ็มได้ยินดังนั้นก็ถึงกับน้ำตาไหล เขาไม่เคยคิดเลยว่า การที่เขาได้มาพบกับพระอาจารย์ในครั้งนี้ จะทำให้ชีวิตของเขาเปลี่ยนแปลงไปได้ขนาดนี้ เขารู้สึกเหมือนกับว่า เขาได้พบกับชีวิตใหม่ ชีวิตที่เต็มไปด้วยความสุข ชีวิตที่เต็มไปด้วยความหมาย เขารู้สึกขอบคุณพระอาจารย์อย่างสุดซึ้ง จนในที่สุด เขาก็ได้พบกับคำตอบที่เขาตามหามานาน เรื่องราวทั้งหมดนี้สอนให้เราเรียนรู้ว่า การดูสื่อลามก การสำเร็จความใคร่ด้วยตัวเอง ไม่ได้ผิดศีลในทางกาย แต่เป็นอกุศลกรรมทางใจ มันเป็นเหมือนกับไฟที่พร้อมจะเผาผลาญทุกอย่างในชีวิต ทั้งในปัจจุบันและอนาคต ผลที่ตามมาในทางโลกคือ ความฟุ้งซ่าน การไม่มีสมาธิ ความสุขที่ว่างเปล่า และสุดท้ายคือการต้องใช้ชีวิตอยู่อย่างโดดเดี่ยว ในทางธรรมแล้ว มันคืออกุศลกรรมทางใจ ที่พร้อมจะทำลายบุญที่เราเคยทำมา และสุดท้ายจะทำให้เราต้องชดใช้ในสิ่งที่เราได้ทำไป แต่ในขณะเดียวกัน เรื่องราวของเอ็มก็สอนให้เราเรียนรู้ว่า ทุกอย่างนั้นสามารถแก้ไขได้ การให้อภัยตัวเองเป็นกุญแจสำคัญที่จะช่วยให้เราสามารถออกจากวงจรแห่งความทุกข์ได้ การมีสติอยู่กับปัจจุบันเป็นสิ่งที่จะช่วยให้เราสามารถเอาชนะความอยากที่อยู่ในจิตใจได้ และเมื่อเราทำเช่นนั้น เราก็จะได้พบกับปรากฏการณ์แห่งการเปลี่ยนแปลงที่เกิดขึ้นกับชีวิตของเรา ชีวิตที่เต็มไปด้วยความสุข ชีวิตที่เต็มไปด้วยความหมาย ชีวิตที่เต็มไปด้วยความสงบ เรื่องราวทั้งหมดนี้จึงไม่ได้เป็นเพียงแค่เรื่องของบาปบุญ แต่เป็นเรื่องของชีวิต เป็นเรื่องของความสุข เป็นเรื่องของความหมายของการเป็นมนุษย์ ในที่สุดเอ็มได้เข้าใจทุกอย่าง เขาได้เรียนรู้ว่าการที่เขาได้มาพบกับพระอาจารย์ในครั้งนี้ไม่ใช่เรื่องบังเอิญ แต่เป็นสิ่งที่เขาต้องเผชิญหน้า เพื่อที่จะได้เรียนรู้ เพื่อที่จะได้เติบโต และเพื่อที่จะได้เป็นคนที่ดีขึ้น เขารู้สึกขอบคุณทุกๆสิ่งที่เกิดขึ้นในชีวิตของเขา ทั้งสิ่งที่ดีและสิ่งที่แย่ เพราะสิ่งเหล่านี้มันคือสิ่งที่หล่อหลอมให้เขาเป็นเขาในวันนี้
เจ็ดสอง พระอาจารย์ยังคงนั่งอยู่อย่างสงบ และเอ็มก็ยังคงรู้สึกได้ถึงความเมตตาที่แผ่ออกมาจากพระอาจารย์อย่างไม่ขาดสาย เขาเริ่มที่จะเข้าใจแล้วว่า การสนทนาในครั้งนี้ไม่ได้เป็นเพียงแค่การหาคำตอบ แต่มันคือการเยียวยาจิตใจของเขา พระอาจารย์จึงเริ่มต้นด้วยการเปรียบเทียบเรื่องของการทำร้ายตัวเองให้เอ็มฟังว่า การทำร้ายตัวเองที่เราเข้าใจกันส่วนใหญ่ มักจะเป็นเรื่องของการทำร้ายร่างกาย เช่น การทำร้ายร่างกายผู้อื่น หรือการทำร้ายตัวเอง ซึ่งสิ่งเหล่านี้เป็นสิ่งที่สามารถเห็นผลได้อย่างชัดเจน แต่ยังมีอีกรูปแบบหนึ่งของการทำร้ายตัวเอง นั่นคือการทำร้ายจิตใจ การทำร้ายจิตใจเป็นสิ่งที่ละเอียดอ่อนกว่ามาก และเป็นสิ่งที่หลายคนอาจจะมองข้ามไป การที่เราเสพสื่อที่ทำให้เราเกิดความรู้สึกผิด การที่เราปล่อยให้ความคิดที่ไม่ดีวนเวียนอยู่ในหัวของเรา สิ่งเหล่านี้คือการทำร้ายจิตใจของเราเองอย่างช้าๆ เปรียบได้กับการที่เรากำลังให้ยาพิษกับจิตใจของเราทีละนิด ทีละหน่อย โดยที่เราไม่รู้ตัว และเมื่อมันสะสมไปนานๆ มันก็จะทำร้ายจิตใจของเราจนไม่มีทางที่จะแก้ไขได้อีกต่อไป พระอาจารย์ยังกล่าวต่อไปว่า การที่เราจมอยู่กับความรู้สึกผิด มันเป็นเหมือนกับการที่เรากำลังใช้มีดที่มองไม่เห็น กรีดลงไปที่หัวใจของเราเอง ทุกครั้งที่เราคิดถึงเรื่องที่ผิดพลาดในอดีต เราก็จะกรีดหัวใจของเราเอง ซ้ำแล้วซ้ำเล่า จนสุดท้ายหัวใจของเราก็จะเต็มไปด้วยบาดแผล และไม่มีทางที่จะกลับมาแข็งแรงเหมือนเดิมได้อีกต่อไป พระอาจารย์ยังกล่าวต่อไปว่า การที่เราจมอยู่กับความรู้สึกผิด มันเป็นเหมือนกับการที่เรากำลังใช้มีดที่มองไม่เห็น กรีดลงไปที่หัวใจของเราเอง ทุกครั้งที่เราคิดถึงเรื่องที่ผิดพลาดในอดีต เราก็จะกรีดหัวใจของเราเอง ซ้ำแล้วซ้ำเล่า จนสุดท้ายหัวใจของเราก็จะเต็มไปด้วยบาดแผล และไม่มีทางที่จะกลับมาแข็งแรงเหมือนเดิมได้อีกต่อไป
เอ็มได้ยินดังนั้นก็ถึงกับรู้สึกสั่นสะเทือนในจิตใจ เขาไม่เคยคิดมาก่อนเลยว่า สิ่งที่เขาทำอยู่คือการทำร้ายตัวเอง ไม่ใช่แค่ทางกาย แต่ทางจิตใจด้วย เขารู้สึกขอบคุณพระอาจารย์ที่ได้มาเปิดตาเปิดใจให้เขาเห็นความจริงในเรื่องนี้ มันทำให้เขาเข้าใจแล้วว่า สิ่งที่เขาจะต้องทำไม่ใช่แค่การหยุดพฤติกรรม แต่คือการหยุดการทำร้ายจิตใจตัวเองด้วย เมื่อเอ็มได้ยินเรื่องของการทำร้ายตัวเองทางจิตใจ เขาก็เริ่มที่จะรู้สึกสงสารตัวเอง สงสารที่เขาได้ทำร้ายตัวเองมาตลอด เขาจึงถามพระอาจารย์ต่อไปว่า แล้วเขาจะต้องทำอย่างไร เพื่อที่จะได้ให้อภัยตัวเองได้อย่างแท้จริง เพื่อที่จะได้มีชีวิตที่สดใสเหมือนเดิมอีกครั้ง พระอาจารย์มองเอ็มด้วยสายตาที่เต็มไปด้วยความเมตตา แล้วจึงเริ่มที่จะอธิบายให้ฟังถึงเรื่องของการให้อภัย ที่ไม่ได้มีแค่ในเรื่องของการให้อภัยผู้อื่น แต่ยังรวมถึงการให้อภัยตัวเอง ท่านอธิบายว่า การที่เราให้อภัยผู้อื่น มันเป็นสิ่งที่จะช่วยให้เราสามารถก้าวเดินต่อไปข้างหน้าได้ แต่การที่เราให้อภัยตัวเอง มันเป็นสิ่งที่จะช่วยให้เราสามารถมีอิสรภาพในจิตใจได้ ท่านเปรียบเทียบให้เอ็มฟังว่า ความรู้สึกผิดนั้นเปรียบได้กับโซ่ที่พันธนาการจิตใจของเราเอาไว้ เมื่อเราจมอยู่กับความรู้สึกผิด เราก็เหมือนกับนักโทษที่ถูกพันธนาการด้วยโซ่ ไม่สามารถที่จะไปไหนได้ ไม่สามารถที่จะทำอะไรได้ แต่เมื่อเราให้อภัยตัวเอง เราก็เหมือนกับการที่เราได้ทำลายโซ่เหล่านั้นลง และเมื่อโซ่เหล่านั้นถูกทำลายลงแล้ว เราก็จะสามารถที่จะมีอิสรภาพในจิตใจได้ เราก็จะสามารถที่จะก้าวเดินต่อไปข้างหน้าได้ และเมื่อเรามีอิสรภาพในจิตใจแล้ว เราก็จะได้พบกับความสุขที่แท้จริง ความสุขที่เกิดจากความสงบ ความสุขที่เกิดจากการได้ทำความดี และเราก็จะได้พบกับความหมายของการเป็นมนุษย์ที่แท้จริง การให้อภัยตัวเองยังเป็นการให้ของขวัญที่สำคัญที่สุดในชีวิต เพราะมันคือของขวัญที่ทำให้เราสามารถมีชีวิตที่สดใส ชีวิตที่มีความสุข และชีวิตที่มีความหมาย เรื่องราวทั้งหมดนี้สอนให้เราเรียนรู้ว่า การดูสื่อลามก การสำเร็จความใคร่ด้วยตัวเอง ไม่ได้ผิดศีลในทางกาย แต่เป็นอกุศลกรรมทางใจ มันเป็นเหมือนกับไฟที่พร้อมจะเผาผลาญทุกอย่างในชีวิต ทั้งในปัจจุบันและอนาคต ผลที่ตามมาในทางโลกคือ ความฟุ้งซ่าน การไม่มีสมาธิ ความสุขที่ว่างเปล่า และสุดท้ายคือการต้องใช้ชีวิตอยู่อย่างโดดเดี่ยว ในทางธรรมแล้ว มันคืออกุศลกรรมทางใจ ที่พร้อมจะทำลายบุญที่เราเคยทำมา และสุดท้ายก็จะทำให้เราต้องชดใช้ในสิ่งที่เราได้ทำไป แต่ในขณะเดียวกัน เรื่องราวของเอ็มก็สอนให้เราเรียนรู้ว่า ทุกอย่างนั้นสามารถแก้ไขได้ การให้อภัยตัวเองเป็นกุญแจสำคัญที่จะช่วยให้เราสามารถออกจากวงจรแห่งความทุกข์ได้ การมีสติอยู่กับปัจจุบัน เป็นสิ่งที่จะช่วยให้เราสามารถเอาชนะความอยากที่อยู่ในจิตใจได้ และเมื่อเราทำเช่นนั้น เราก็จะได้พบกับปรากฏการณ์แห่งการเปลี่ยนแปลงที่เกิดขึ้นกับชีวิตของเรา ชีวิตที่เต็มไปด้วยความสุข ชีวิตที่เต็มไปด้วยความหมาย ชีวิตที่เต็มไปด้วยความสงบ เรื่องราวทั้งหมดนี้จึงไม่ได้เป็นเพียงแค่เรื่องของบาปบุญ แต่เป็นเรื่องของชีวิต เป็นเรื่องของความสุข เป็นเรื่องของความหมายของการเป็นมนุษย์ ในตอนสุดท้ายนี้ พระอาจารย์ได้ให้ข้อคิดที่ลึกซึ้ง ที่จะช่วยให้เราสามารถนำธรรมะไปใช้ในชีวิตประจำวันได้อย่างแท้จริง ท่านกล่าวว่า ความสุขนั้นไม่ได้มาจากสิ่งที่เรามี แต่มาจากสิ่งที่เราเป็น ความสุขที่แท้จริงนั้นไม่ได้มาจากการแสวงหาจากภายนอก แต่มาจากภายในจิตใจของเราเอง เมื่อเราสามารถที่จะเอาชนะความอยากที่อยู่ในจิตใจของเราได้แล้ว เราก็จะได้พบกับความสุขที่แท้จริง ความสุขที่ไม่ต้องแสวงหาจากที่ไหนเลย เพราะมันอยู่ในตัวเราเองแล้ว ถ้าคุณชอบเนื้อหาที่ชวนให้คิด และทำความเข้าใจตัวเองแบบนี้ ผมอยากชวนทุกคนมาร่วมเป็นส่วนหนึ่งของครอบครัวไทม์ธรรมนะครับ และถ้าเพื่อนๆ มีข้อคิดเห็นหรือเรื่องราวที่คุณอยากจะแบ่งปัน คอมเมนต์ไว้ได้เลย ด้านล่างนี้ครับ เราอยากฟังเรื่องราวของคุณมากๆ อย่าลืมกดไลค์และกดติดตามช่องของเรา เพื่อเป็นกำลังใจให้ทีมงานนะครับ และที่สำคัญที่สุด อย่าลืมกดสั่นกระดิ่งเอาไว้ จะได้ไม่พลาดทุกๆ บทเรียนดีๆ ที่จะช่วยให้คุณสุขใจเพิ่มขึ้นในทุกวัน แล้วไทม์ธรรมจะคอยเกลาใจให้ทุกคนใช้ชีวิตอย่างผู้ที่อยู่เหนือทุกข์กันครับ แล้วพบกันใหม่ในตอนต่อไป สวัสดีครับ